สวัสดีครับ ผมนายแพทย์ Theerapoj Neuro แพทย์อายุรกรรมเฉพาะทางสาขาประสาทวิทยาหรือทางด้านสมองนะครับ วันนี้ก็มาพูดเป็นเรียกว่าตอนที่ 3 และสำหรับยาต้านการแข็งตัวของเลือดในกลุ่มใหม่นะครับ ซึ่งจริงๆเคยพูดไว้นานแล้วแต่แค่แบบแตะๆไว้ก่อนนะครับ เพราะว่า งานศึกษามันก็ค่อยๆเยอะขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ วันนี้หมอก็จะมาพูดในแง่ว่า ยาต้านการแข็งตัวของเลือดกลุ่มใหม่เนี่ย ข้อมูลทางการแพทย์ตอนนี้มันมา มีที่ใช้เนี่ยเทียบเท่าหรือชนะนะครับวาฟารินในแง่ไหนบ้างนะครับคลิปที่แล้วเนี่ยหมอพูดไปแล้วว่า กรณีไหนบ้างที่ยาต้านการแข็งตัวของเลือดในกลุ่ม ใหม่เนี่ยยังไม่สามารถไปทดแทนยาต้านการแข็งตัวของเลือดในกลุ่มเก่าเช่นวาฟารินได้นะครับ อย่างเช่นเรื่องคนไข้เคยผ่าตัดลิ้นหัวใจที่ทำด้วยเหล็กนะครับหรือว่ามีหัวใจที่ผิดจังหวะชนิด AF ร่วมกับ ห้องหัวใจบางห้องหรือ pumping ของหัวใจเนี่ยโตหรือผิดปกตินะครับหรือว่ามีลิ้นหัวใจชนิดรูมาติก ก็ยังไม่สามารถมาทดแทนวาฟารินได้นะครับสุดท้ายก็คือ พวกที่มี หัวใจเต้นผิดจังหวะชนิด AF นะครับร่วมกับมีลิ่มเลือดในหัวใจเนี่ยก็ยังไม่สามารถนำมาทดแทนได้นะครับ สุดท้ายก็คือในคนไข้ที่ไตวายระยะท้ายๆเนี่ยก็ยังต้องใช้ยาต้านการแข็งตัวของเลือดในกลุ่มเก่าอยู่เพราะว่ามันตรวจระดับยาเลเวลยาค่อนข้างง่ายถ้าเทียบกับยากลุ่มใหม่ที่ตรวจ ระดับของยาเนี่ยค่อนข้างยากแล้วก็ใช้เวลานานกว่านะครับซึ่งทำให้การรักษาเนี่ยมัน ไม่ได้ทันท่วงทีหรือไม่ได้ราบรื่นเหมือนยาต้านการแข็งตัวของเลือดในกลุ่มเก่านะครับ คราวนี้ ยาต้านการแข็งตัวของเลือดในกลุ่มใหม่ที่หมอพูดเนี่ยก็ ฟังจากคลิปที่แล้วแล้วกันนะครับมีกัน4ตัวนะครับก็คือ Pradaxa หรือ Dabigatran นะครับแล้วก็ Rivaroxaban หรือ Xarelto นะครับ Apixaban หรือ Eliquis แล้วก็ Rixiana หรือว่า Edoxaban นะครับก็มี4ตัวที่คิดว่าในตลาดเนี่ย หยิบใช้ก็ต้อง1ใน4นี้นะครับ กลุ่มไหนบ้างที่งานศึกษาบอกว่ามีความได้เปรียบแล้วก็ เรียกว่าชนะตัววาฟารินนะครับในแง่ของการใช้งานแล้วกันนะครับ หนึ่งก็คือนะครับ ในกรณีที่ คนไข้เนี่ยกินวาฟารินแล้วไม่ค่อยได้ระดับยานะครับกินแล้วต่ำ ระดับ INR หรือระดับเวลาที่เราตรวจ ระดับยาเลือดระดับเลือดเหลวเลือดอ่อนตัวในวาฟารินเนี่ยเราเรียกว่าค่า INR เนี่ย ไม่ค่อยได้ระดับนะครับเช่นปกติเราอาจจะอยากให้เลือดอ่อนตัวหลังจากกินวาฟารินในระดับ 2-3 เท่าของคนปกติเนี่ย กินยังไงก็ได้1 1 กว่าๆหรือเลยไปเลยเลย3เลย4ซึ่งจะทำให้เลือดออกง่าย คนไข้กลุ่มนี้เป็นคนไข้ที่ ไม่ค่อยเหมาะกับทานยาวาฟารินนะครับฉะนั้นก็จะเป็น เลี่ยงไปใช้ยา ต้านการแข็งตัวของเลือดในกลุ่มใหม่นะครับ ก็จะดีกว่านะครับ กลุ่มที่2ก็คือคนไข้ที่รับประทานยาหลายตัวนะครับซึ่งมีผลต่อ เมตาบอลิซึมหรือมีผลต่อการ ต่อระดับยาวาฟารินนะครับเนื่องจากว่ายาวาฟารินเนี่ยมันเป็นยาที่ไม่ว่าจะเป็นตัว อาหารนะครับผักผลไม้หรือยาบางยาหลายๆชนิดเลยนะครับ เรียกว่ายาเป็นร้อยๆชนิดเนี่ย มีโอกาสมีผลต่อวาฟารินได้ค่อนข้างง่ายครับเพราะฉะนั้น ถ้าเกิดว่าใครรับประทานยาที่มีผลต่อวาฟารินค่อนข้าง เยอะเนี่ยครับเช่นยาที่ไปกระตุ้น การทำลายยาวาฟารินหรือยาที่ไปยับยั้งการทำลายยาวาฟารินเนี่ย พวกนี้ก็อาจจะ เลี่ยงนะครับไปใช้ยาต้านการแข็งตัวของเลือดในกลุ่มใหม่ก็ได้นะครับ โดยเฉพาะถ้าเกิดว่ามีหลักฐานยืนยันว่าทานยา วาฟารินแล้วร่วมกับยาประจำที่ท่านทานอยู่แล้วระดับยาวาฟารินเนี่ย ที่เราดูจากเลือดเหลวอ่อนตัวเนี่ยมันไม่สามารถคุมอยู่ในค่าที่ปกติได้นะครับกินยังไงเลือดก็ไม่อ่อนตัวได้ระดับยา1นะครับ หรือกินปุ๊บระดับ5ระดับ6เลยคือเหลวอ่อนตัวมากนะครับพวกนี้ ก็อาจจะต้องหลีกเลี่ยงยาวาฟารินเหมือนกันนะครับ ก็ไปใช้ยาที่ กลุ่มใหม่แต่ก็ต้องเลือกตัวนะครับที่อาจจะเป็นตัวที่ มีผลต่อปฏิกิริยากับยาตัวอื่นที่น้อยในบางกลุ่มในบางตัว ของยาในกลุ่มใหม่นะครับ คราวนี้มาพูดถึงเรื่องงานศึกษานะครับว่าแล้วกลุ่มอื่นอีกไหมนอกจากกลุ่มที่ทานวาฟารินแล้วคุมระดับยาไม่ได้นะครับกินวาฟารินแล้วมีการกระทบกับยาหลายๆตัวนะครับ อีกกลุ่มหนึ่งที่มีข้อมูลทางการแพทย์ค่อนข้างเยอะก็คือว่าในกลุ่มที่อายุเยอะมากๆนะครับอาจจะเลย 75-80 เนี่ยยิ่งอายุเยอะเนี่ย เริ่มมีงานศึกษาว่า กินตัวยาต้านการแข็งตัวของเลือดกลุ่มใหม่เนี่ยจะปลอดภัยกว่านะครับเนื่องจากมันตามมาด้วยเหตุผลข้อต่อไปก็คือ งานศึกษาที่เป็นตัวชิ้นใหญ่ๆชิ้นที่สำคัญเนี่ยพบว่า ทั้ง4ตัวเลยนะครับงานศึกษาใหญ่ๆเนี่ยพบว่า ยาต้าน การแข็งตัวของเลือดในกลุ่มใหม่เนี่ย มีโอกาสที่จะเลือดออกในสมองได้น้อยกว่ายาต้านการแข็งตัวของเลือดในกลุ่มเก่านะครับ หมายความว่าเวลาที่เราทานยาต้านการแข็งตัวของเลือดเนี่ยเราอยากได้ฤทธิ์ที่ทำให้ เลือดอ่อนตัวนะครับไม่ลิ่มละลาย ลดการเกิดลิ่มเลือดตามที่ต่างๆของร่างกายทั้งที่หลอดเลือดดำหรือที่สมองหรือหลอดเลือดแดงนะครับการที่เลือดมันอ่อนตัวเนี่ยหมายความว่าเลือดมันก็จะหยุดยากนะครับซึ่งทำให้ในบางกรณีเนี่ยยาต้านการแข็งตัวของเลือด มันไปทำให้เลือดออกในสมองมากขึ้นนะครับ เลือดออกในสมองง่ายขึ้นนะครับซึ่งอันเนี้ยงานศึกษาพบว่า ยากลุ่มใหม่ทั้ง4ตัวเนี่ยมีโอกาสที่จะเลือดออกในสมองน้อยกว่าวาฟริน แบบมีนัยสำคัญนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อมูลที่เรียกว่าทุกตัวนะครับมีประสิทธิภาพในแง่นี้และเป็นข้อที่ต้องพึงระวังมากๆนะครับ อายุเยอะแล้วก็คนไข้ที่มีโอกาสเลือดออกในสมองง่ายเช่นเป็นคนที่ เคยเลือดออกในสมองอยู่แล้วนะครับหรือว่าคนไข้ที่ ล้มบ่อยกระแทกบ่อยนะครับพวก มีโอกาสกระทบกระเทือนได้ง่ายซึ่งโดยมากก็เป็นคนมีอายุนะครับ อีกอันหนึ่งก็คือว่า ยาต้านแข็งตัวบางตัว ยาต้านการแข็งตัวของเลือดบางตัวเนี่ยมีฤทธิ์ในการ ป้องกันการเป็นอัมพฤกษ์ซ้ำจากหัวใจเต้นผิดจังหวะเนี่ยออกฤทธิ์ได้ดีกว่าวาฟรินก็มีนะครับ อย่างเช่นตัวงานศึกษาของ dabigatran หรือว่า Pradaxa 150เนี่ยก็จะมีงานศึกษาที่มีฤทธิ์ในการ ลดอัตราการเกิดลิ่มเลือด จากหัวใจเต้นผิดจังหวะไปอุดที่สมองเนี่ยได้ดีกว่าวาฟรินนะครับอันนี้เป็นตัวที่เขาคอมเมนต์เอาไว้นะครับแต่ก็อย่างที่บอกก็คือว่าในงานศึกษาเนี่ยมันเกิดจากว่าคนที่กินวาฟรินเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้คุม ค่า ระดับหรือระดับเลือดอ่อนตัวเนี่ยได้เป๊ะ 100% ทุกครั้งนะครับ ในงานศึกษาเนี่ยเขาใช้การควบคุมตามปกตินะครับฉะนั้นอันนี้ต้องคอมเมนต์ไว้ว่า งานศึกษาที่ตัว Pradaxa 150เนี่ยป้องกัน ลิ่มเลือดอุดตันจากสมองในภาวะ AF เนี่ยได้ดีกว่าวาฟรินเนี่ยมันเกิดจากส่วนหนึ่งมันเกิดจากว่าคนที่ทานวาฟรินเนี่ยทานยา ได้ไม่สามารถอยู่ในระดับยาได้ตลอดเวลานะครับซึ่งจริงมันเป็นเรื่องปกติสำหรับการทานยากลุ่มนี้นะครับมันทำให้คุณหมอเนี่ยถ้าใครเคยกินอยู่จะรู้ว่าเวลากินวาฟรินเนี่ยคุณหมอปรับยา แทบจะทุกครั้งที่เจอกันเพราะว่ามันปรับแล้วมันเลเวล INR มันขึ้นขึ้นลงลงนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อมูลที่คิดว่า น่าจะมีประโยชน์แล้วกันนะครับส่วน ข้อมูลต่อมาก็คือว่าในบางกรณีที่คนไข้ทานวาฟรินแล้วเกิดเลือดออกตามที่ต่างๆเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกระเพาะหรือตามที่ต่างๆหรือในยิ่งในสมองเนี่ย อันนี้เป็นที่ใช้ที่หนึ่งว่าพอ ต้องทานยาต้านแข็งตัวของเลือดในกลุ่มเก่าและเกิดปัญหาเลือดออกเนี่ย เราสามารถใช้ยาต้านแข็งตัวของเลือดเนี่ยกลุ่มใหม่เข้ามาแทนได้เพราะว่ามีการศึกษาว่าโอกาสเลือดออกตามที่ต่างๆในบางที่ในบางตัวยานะครับโดยเฉพาะที่สมองเนี่ยน้อยกว่า ฉะนั้นจะเป็นที่ใช้ว่าในกรณีที่กินวาฟารินแล้วเคยเลือดออกในสมองเนี่ยหรือเลือดออกตามที่ต่างๆค่อนข้างเยอะเนี่ยสามารถ shift มาเปลี่ยนมาใช้เป็นยาต้านการแข็งตัวของเลือด ในกลุ่มใหม่ได้นะครับ อันนี้ก็แต่ผมต้องคอมเมนต์นิดนึงว่าในกรณีที่ยาวาฟารินเนี่ยมันได้ระดับปกตินะครับไม่ใช่ว่ากินยาเกินแล้วมันเลือดออกอย่างนั้นนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อมูล ทางงานศึกษาอีกอันหนึ่งที่บอกว่าคนไข้กลุ่มนี้ยาต้านการแข็งตัวของเลือดในกลุ่มใหม่ จะมีประโยชน์มากกว่านะครับ แล้วก็ยาต้านการแข็งตัวของเลือดในกลุ่มใหม่เนี่ยนะครับ มี การกินยาเนี่ยที่ มีข้อดีข้อหนึ่งนะครับก็คือ หยุดยาแล้วยาหมดฤทธิ์ค่อนข้างไวนะครับเพราะฉะนั้นอีกกลุ่มหนึ่งที่อาจจะเหมาะก็คือกลุ่มที่คนไข้ต้องหยุดยาบ่อยๆนะครับอาจจะมีเหตุจำเป็นอย่างเช่นจำเป็นต้อง ไปทำหัตถการอะไรบางอย่างนะครับ อาจจะไม่ใช่แค่ถอนฟันบ่อยๆหรืออะไรที่ต้องหยุดยาบ่อยๆนะครับอาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับว่ามี โรคบางอย่างที่จำเป็นต้องหยุดยาบ่อยๆเพื่อให้คุณหมอสามารถไปตัดชิ้นเนื้อไปทำการรักษาในบางที่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ หรือต้องผ่าตัดบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับยาต้านการแข็งตัวของเลือดกลุ่มใหม่เนี่ยอันนี้ก็จะได้ประโยชน์นะครับเพราะว่าตัววาฟารินเนี่ย ยากลุ่มเก่าเนี่ยกว่าคนไข้จะหยุดยาแล้วสามารถไปผ่าตัดได้เนี่ยก็อาจจะใช้เวลาตั้ง7วันนะครับ กว่าจะรับทานยาเริ่มใหม่แล้วยาได้ระดับก็อาจจะต้องใช้เวลาอีก7วัน10วันนะครับ ยาต้านการแข็งตัวของเลือดในกลุ่มใหม่เนี่ยหยุดยา 2-3 วันยาก็หมดฤทธิ์แล้วนะครับและเวลาเริ่มกินเนี่ยยาก็ออกฤทธิ์ค่อนข้างไวฉะนั้นกลุ่มนี้ก็จะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่เหมาะกับการทานยาต้านการแข็งตัวของเลือดในกลุ่มใหม่นะครับฉะนั้นถ้าให้สรุปเลยนะครับถ้าหลักๆที่ใช้ก็คือ 1 คนไข้กินยาต้านการแข็งตัวของเลือดในกลุ่มเก่าแล้วกินแล้วไม่สามารถคุมให้อยู่ในระดับยาที่ดีได้นะครับอันที่2คือ มียา กินยาต้านการแข็งตัวของเลือดในกลุ่มเก่าแล้วมียาตัวอื่นที่ทำปฏิกิริยา กับยาตัวฟารินค่อนข้างเยอะนะครับอันนี้ก็สามารถเปลี่ยนไปใช้กลุ่มใหม่ได้นะครับ อันที่3ก็คือเป็นคนไข้ที่ ทานยาวาฟารินแล้วเลือดออกง่ายๆเจอบ่อยอย่างเงี้ยก็เปลี่ยนไปใช้กลุ่มใหม่ได้ อันที่4ก็จะเป็นกลุ่มที่ ทานยาวาฟารินแล้วเนี่ย มีปัญหาค่อนข้างเยอะจนต้องหยุดยานะครับ ไม่รู้จะไม่กล้าใช้ยาตัวอื่นแล้วเนี่ยยากลุ่มใหม่ ก็อาจจะเป็นทางเป็น choice หนึ่งนะครับเพื่อสามารถยังทานยาได้แล้วก็โอกาสเลือดออกก็ไม่เยอะนะครับ ฉะนั้นก็ ที่ อีกกลุ่มนึงก็คือกลุ่มที่สุดท้ายที่พูดไปก็คือว่า มีปัญหาว่าต้องจำเป็นต้องหยุดยาบ่อยๆหยุดยาผ่าตัดต้อกระจกตรงนั้นตรงนี้แล้วเดี๋ยวมีต้องตรวจตรงนั้นเพิ่มตัดชิ้นเนื้ออะไรอย่างเงี้ยครับถอนฟันบ่อยอะไรอย่างเงี้ยครับก็ ใช้ยาต้านการแข็งตัวของเลือดกลุ่มใหม่มันจะหยุดยาแค่ 2-3 วันก็จะง่ายกว่านะครับ คราวนี้ถ้าให้หมอลงรายละเอียดลึกๆเลยว่า ในกลุ่มโรคไหนนะครับที่ยาต้านการแข็งตัวของเลือดในกลุ่มใหม่เนี่ย ดีกว่าวาฟารินนะครับหรือว่า เลือดออก ตำแหน่งไหนของร่างกายที่ ยาต้านแข็งตัวของเลือดในกลุ่มใหม่เนี่ยโอกาสเลือดออกน้อยกว่านะครับหรือภาวะไหนที่ชนะวาฟารินเป็นพิเศษเนี่ยอันนี้หมอก็อาจจะพยายามไม่พูดนะครับเพราะว่า งานศึกษามันยังต้องรอนิดนึงแล้วก็ แต่ละ4ตัวนี้ของยาต้านการแข็งตัวของเลือดเนี่ยก็มีงานศึกษาที่ไม่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นถ้าจะพูดเนี่ย มันต้องพูดเรียกว่าวิ่งรายตัวเลยนะครับ ว่าตัวไหนเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะครับเอามาเทียบกันตรงๆก็ไม่ได้เพราะว่างานศึกษาแต่ละตัวเนี่ยมันไปเทียบกับวาฟารินทั้งหมดมันไม่ได้มาเทียบกันเองใน4ตัวนี้นะครับแต่ถ้า ให้สรุปง่ายๆหมอว่าสรุปแบบที่หมอพูดไปน่าจะถือว่า ครอบคลุมที่สุดนะครับไม่ว่ายังไงก็ตามนะครับ ถ้าต้องการใช้หรือว่ามีข้อที่อย่างที่หมอพูดไปนะว่า กลุ่มนี้สามารถนำยาต้านการแข็งตัวของเลือดมาใช้ในกลุ่มใหม่ได้เนี่ยก็ ลองปรึกษาคุณหมอที่ดูแล ดูนะครับว่าสามารถเปลี่ยนได้ไหมนะครับเพราะในคลิปที่แล้วนะหมอพูดไปแล้วว่ากรณีไหนบ้างที่ห้ามเปลี่ยนนะครับ ที่ยังต้องใช้วาฟารินเหมือนเดิมไม่มีงานศึกษาที่รองรับว่าสามารถใช้ยาต้านการแข็งตัวของเลือดในกลุ่มใหม่ได้นะครับ ท้ายสุดนะครับก็คือ งานศึกษาพวกนี้มันก็ยังมีต่อเนื่องไปนะครับเพราะว่าพอมียากลุ่มใหม่เขาก็ต้องมาแทนว่า ภาวะไหนที่สามารถใช้แทนยากลุ่มเก่าได้อันไหนไม่ได้นะครับฉะนั้นก็ต้องติดตามไปนะครับแต่ถ้าให้หมอ สรุป คร่าวๆของยาต้านการแข็งตัวของเลือด ใน4กลุ่มนี้ว่าแตกต่างกันยังไงคร่าวๆนะครับหมอจะพูดคลิปหน้าแล้วกันครับขอบคุณครับ